สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเล็กค่ะ หน่วยที่เราจะเรียนรู้นะคะ นั่นก็คือ โลกสวยด้วยสีสัน วันนี้นะคะ เราเรียนรู้เรื่องประเภทของสีค่ะ มาดูกันว่าจะมีกี่ประเภท ประเภทของสีนะคะ สีมีอยู่ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา สีที่ปรากฏอยู่ในโลกสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะเด็กๆ คือ หนึ่ง สีที่เกิดในธรรมชาติยังสามารถแบ่งย่อยออกไปอีกสองชนิดนะคะ นั่นก็คือ สีที่เป็นแสง คือสีที่เกิดจากการหักเหของแสง เช่น สีรุ้ง สีจากแท่งแก้วปริซึม และก็มีสีที่อยู่ในวัตถุหรือเนื้อสีนะคะ คือสีที่มีอยู่ในวัตถุธรรมชาติทั่วๆไปนะคะ เช่น สีของพืช สัตว์ หรือแร่ธาตุต่างๆค่ะเด็กๆ มาดูกัน สีที่เกิดในธรรมชาตินะคะ เด็กๆเห็นภาพที่ครูเล็กยกมาไหมลูก มีอะไรบ้างคะ ใช่แล้ว ก็จะมีของสีของสายรุ้งเนาะ มีสีของดอกไม้ มีสีของพืชผักต่างๆ มีสีของผลไม้ มีสีของใบไม้ หรือรวมไปถึงสีของสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ ส่วนประเภทที่สองค่ะเด็กๆ นั่นก็คือ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ คือสีที่ได้จากการสังเคราะห์เพื่อใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ เช่น งานศิลปะ อุตสาหกรรม การพาณิชย์ และในชีวิตประจำวันค่ะ โดยสังเคราะห์จากวัสดุธรรมชาติ และจากสารเคมี ที่เรียกว่า สีวิทยาศาสตร์ ซึ่งสีที่ได้จากการสังเคราะห์ สามารถนำมาผสมกันให้เกิดเป็นสีต่างๆได้อีกมากมายเลยนะคะ มาดูกันค่ะ สีที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็จะเป็นพวกสีทาบ้าน สีเทียนที่เด็กๆใช้อยู่ หรือแม้กระทั่งสีไม้ สีน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นการบ้านของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพสีที่เกิดจากธรรมชาติมาหนึ่งอย่าง และก็วาดภาพสีที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง รวมเป็นสองอย่างนะ และก็อย่าลืมส่งภาพผลงานมายังไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะ ครูเล็กรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ